สวัสดีค่ะ วันนี้พาพับกระทงแบบนี้ ตัวนี้เป็นคำขอร้องจากน้องเค้ก เพราะว่าน้องเค้กชอบดอกลีลาวดีให้ทำกระทงลีลาวดีให้หนูหน่อยค่ะแม่ แบบนี้นะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็จะมีฐานทำจากต้นกล้วยหั่นเป็นแว่นนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นใบลีลาวดีเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไม่ได้จะเลือกใช้ใบตัวเล็กนะคะ ใบเล็กแบบนี้ค่ะ แบบนี้เพราะว่าฐานเราเล็กเนาะ ก็ตัดมาประมาณนี้ค่ะ ให้เหลือแต่ตรงด้านปลายของใบนะ หลังจากนั้นก็มาแปะด้วยตะปูเข็มแบบนี้ค่ะ ก็แปะวนไปให้เป็นวงกลมเลยนะคะ แปะวนไปให้เป็นวงกลมเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าคลิปเมื่อกี้ก็ใช้ฐานใบลีลาวดีเป็นหลักเหมือนกัน ตัวนี้ก็ฐานใบเหมือนกัน แล้วก็ตามด้วยดอกด้านบนเสร็จสรรพเลยนะคะ มีทั้งดอกตูม ดอกบาน แล้วก็ใบค่ะ ตัวนี้น้องเค้กชอบดอกลีลาวดีนะคะ เราก็ไปเก็บมาจากต้นข้างบ้านของเรา
วัสดุที่หาได้ง่ายมากเลยนะคะ บ้านไหนๆก็คงจะมีและก็ทำง่ายใช้เวลานิดเดียวค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะคะ ถ้าเตรียมฐานเตรียมอะไรเสร็จขั้นตอนในการประกอบแป๊บเดียวค่ะ กลีบสุดท้ายเราก็ขยับเอากันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอประกอบเสร็จนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คือที่ไปเก็บมาก็จะมีดอกตูมของดอกลีลาวดี และก็ดอกบานที่ร่วงลงมาด้วยนะคะ นี่เรียบร้อยสำหรับฐานใบของเขานะคะ ต่อไปเป็นดอกตูมค่ะ ดอกตูมของลีลาวดีนะ เราก็มาแปะค่ะ จะแปะด้วยเทปกาวใสแบบนี้ก็ได้ หรือใช้เข็มตะปูเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ แต่นี้ไม่ได้ลองดูใช้เทปกาวดูนะคะ ว่าจะโอเคไหม ก็ทำไปได้แค่3อันค่ะ ก็ ไม่โอเค ก็ไปใช้เข็มตะปูเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะ ทำวนไปให้ครบทุกใบเลยนะคะ พอติดดอกตูมครบเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปดอกบานนะคะ ง่ายมาก ง่ายยิ่งกว่าดอกตูมอีกนะคะ ใส่ดอกบานลงไปเลยค่ะ ใช้ตะปูเราเจาะเหมือนเดิมค่ะ ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ก็ทำวนไปเป็นวงกลมนะคะ ถือได้ว่าเป็นการทำกระทงที่ง่ายใช้เวลาไม่มาก และก็วัสดุอุปกรณ์ที่หาง่ายมากที่สุดจากข้างรั้วของเรานะคะ ให้กับน้องเค้กค่ะ ชอบมากเลยมีกลิ่นหอมมาก เขามานั่งอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ ตัวเล็กของเรา รอดูกระทงของตัวเองว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหน ซึ่งแม่ก็จัดให้แบบง่ายๆเลยค่ะ บางท่านอาจจะนำไปเป็นไอเดียทำให้กับลูกๆที่บ้านก็ได้นะคะ ง่ายดีค่ะ ไม่ซับซ้อนเนาะ ก็ทำวนไปจนครบเลยนะคะ ก็ติดเรียงเป็นวงกลมแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆแต่ว่าดูสวยมากเลยนะคะ ไม่มีใครเหมือนและรับรองไม่เหมือนใครค่ะ create เลยค่ะ มีดอกอะไรก็เอามาใส่นะคะ มีใบอะไรก็เอามาติด มีใบอะไรที่บ้านเราเอามาจัดได้เลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะสำหรับกระทงลีลาวดีของเรา ธูปเทียนค่ะ แล้วก็ปิดด้วยดอกด้านบน สวยงามน่ารักมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ